เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก
เรื่องแรกของคืนวันพฤหัสบดี เป็นเรื่องของคุณมิ ย้อนภาพกลับไปเมื่อสักราวๆสองอาทิตย์ได้ไหมครับ ประมาณนะ คุณมิมาเล่ากับเราครั้งหนึ่ง เรื่องของต้นโพ เรื่องของตัวเลข พอไม่กี่วันถัดมา เสียงคลางฮือกันทั้งแชทและใน inbox จำได้ไหมครับ โดนกันทั้งเว็บ โดนกันทั้งแชท มันมีที่มาที่ไปครับ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของคุณมิ รวมไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณที่มาให้เลขนี้เลยแม้แต่น้อย คุณมิอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับ คุณมิ
ค่ะ
ประสบการณ์ของคุณมิสิบกว่าปีที่แล้วที่ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในภาคเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคจ้ะ เชิญครับคุณมิ เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ เอ่อถ้าถ้าจะย้อนไปมันไม่มันไม่ถึงสิบปีค่ะป่ามันประมาณ เจ็ดปี
ครับ
เจ็ดปีหรือแปดปีนี่แหละค่ะประมาณปีห้าเก้าค่ะท่านถ้าหนูอาจจะนับเลขผิดพลาดไปอะค่ะ
ฮะ
คือมันเริ่มต้นจากที่ว่าหนูลาออกจากอาชีพครู
ฮะ
เมื่อก่อนหนูเป็นคุณครูค่ะแล้วก็ลาออกมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจเล็กๆกับเพื่อนเพราะว่ายุคสมัยก่อนน่ะ สบู่กับพวกครีมประโทมผิวอะไรพวกนี้ค่ะป่ามันจะค่อนข้างดัง
อืมอืม อ่า
แล้วมันก็จะมีพวก dealer มีรายย่อยมีรายเล็ก
ฮะ
เพื่อจะไปทำสาขากันเพื่อจะทำยอดทำอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งหนูเองหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น dealer
ฮะ
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็ขายในกรุงเทพจนจนรู้สึกว่ายอดมันมันเยอะแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากไปขายต่างจังหวัดบ้าง
อ่า
แต่ทีเนี้ยหนูเองเป็นคนเหนือ หนูก็เลยคิดว่าเออบ้านหนูที่เหนือมันยังไม่มี ยอดขายตรงนี้
ครับ
หนูก็เลยคุยกับครอบครัวคุยกับแฟนกับ เพื่อนที่ทำสบู่ว่าเออเราจะขยายสาขาไปทางเหนือบ้างนะ
อ่า
หนูก็กลับบ้านเลยค่ะกลับบ้านเลย แต่ทุกครั้งที่ที่หนูกลับหรือทุกครั้งที่หนูไปต่างจังหวัดอะค่ะหนูจะไปค้างที่ไหนก็ตามหนูจะมีแฟนหนูอะค่ะ
ฮะ
ไปเป็นเพื่อนทุกครั้งแต่หนนี้คือแฟนหนูอะเขาได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ไป ไปนอนค้างอะไรด้วยกันเพราะว่า เอ่อ ก็คือเหตุผลหลักอะค่ะหนูก็เลยคิดว่าโอเคหนูลุยเดี่ยวก็ได้
ฮะ
หนูก็เลยบอกแม่ว่าโอเคหนูจะลุยเดี่ยวจังหวัดหนึ่งนะคะที่อยู่ทางใกล้ๆบ้านหนูอะค่ะหนูขอไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะคะป้า
ฮะ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้คือครั้งแรกที่หนูไปอะค่ะหนูก็ไปนอนแต่หนูคือหนูใช้วิธีการเช่าผ่านเว็บไซต์ก่อนค่ะโรงแรม
ครับ
มีการจองมีการอะไรเรียบร้อยหนูก็ไปพักได้เลยแล้วก็กลับเป็นปกติ
ฮะ
ก็ได้ยอดได้อะไรกลับมาก็คือตามเป้าหมายอะค่ะ
ฮะ
ทีนี้ติดใจ อยากไปครั้งที่สอง แต่ครั้งเนี้ยไม่ไม่ได้จองโรงแรม
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยคือกะว่าจะไปตายเอาดาบหน้า
ครับ
ค่ะหนูก็เลยบอกกับพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปอีกรอบนึงนะเพราะว่ายอดอ่ะมันน่าจะได้เยอะแหละ
อืม ครับ
หนูก็ขับไปเลยค่ะป่าขับไปใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะที่จากบ้านหนูไปหาอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
แล้วทางเส้นนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องอันตรายเพราะมันจะมีโค้งเยอะ
ครับ
แต่ถ้าถ้าหนูบอกไปแล้วถ้าคนอยู่เหนือก็น่าจะพอเข้าใจว่าจังหวัดไหนแน่นอน
ครับ
มันจะมีโค้งค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆจากจังหวัดของหนูไปอะค่ะ
ครับ
ทีนี้คือหนูไปมันก็จะประมาณสี่โมงเย็นตอนนั้นนะคะ
ครับ
หนูก็ไปส่งสบู่ส่งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดละหนูได้ร้านได้อะไรละทีนี้มันจะมืดหนูก็เลยลืมคิดไปว่าตัวหนูเองยังไม่มีโรงแรมพักเลยนะ
อา
ค่ะหนูก็เลยคิดว่าเอาวะเราลองหาทาง จี พี เอส ดูไหม
อืม
เผื่อมันจะมีเผื่อมันจะมีโรงแรมใกล้ๆที่หนูอยู่อะค่ะขึ้นมาบ้าง
อา ครับ ๆ
หนูก็เลยสุ่มเลยค่ะป๋าทีนี้สุ่มเลยพิมพ์ลงไปเลยโรงแรม
อา
มันขึ้นมาค่ะป๋ามันขึ้นมาเต็มเลย
อา
มันขึ้นมาเต็มแล้วหนูก็เลือกเอาที่ว่าที่มันใกล้หนูที่สุดหนูจะได้ขับรถไปเพราะหนูไม่ใช่คนในพื้นที่
ครับ ครับ
หนูก็เลยคิดว่าโอเคเราเอาที่นี่แหละใกล้ที่สุดเพราะหนูขับไปแค่ประมาณสิบนาทีก็คือถึง
ครับ
หนูก็เลยขับไปเลยค่ะป๋าด้วยความที่เราไม่ใช่คนพื้นที่ก็ดูตามสัญญาณ จี พี เอส ไปเรื่อยๆตอนไปก็คือเราก็ขับเข้าไปก็คือมันจะเป็นทางเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
อืม ครับ
เข้าไปในหมู่บ้านแล้วหนูก็ขับไปคือตามภาษาคนไม่ใช่เจ้าถิ่นนะคะเนาะเราก็จะดูแค่ จี พี เอส เราก็ดูทางไปด้วยบ้างป่าปลาย
อา ครับ
ทีนี้พอมันถึงหน้าโรงแรมปุ๊บเราก็เห็นแล้วว่าโอเคโรงแรมมันมีอยู่จริงใน จี พี เอส
อืม
หนูก็เลยปิดแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยขับเข้าไปในโรงแรม
ครับ
ซึ่งต้องอธิบายก่อนนะคะแต่ว่าโรงแรมอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ลานจอดรถเข้าไปมันจะเป็นเหมือนซุ้มค่ะคล้ายๆซุ้มวัด
ครับ
ประตูนะคะ
ครับ
แล้วก็จะขับเข้าไปก็จะเป็นที่จอดรถเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง
อืม
แต่ตอนนั้นที่หนูเห็นคือมันก็จะมีรถยนต์จอดอยู่แล้วคันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเออโอเคโล่งใจละมันมีรถอยู่
อา
แล้วตอนนั้นคือป๋าเคยเห็นผีผ้าอ้อมไหมคะเขาเรียกว่าแดดผีผ้าอ้อมอะค่ะ
อ้อ แดดโพล้เพล้ตอนเย็น ๆอย่างเงี้ยเหรอ?
แดด ใช่ใช่ค่ะจะเป็นสีส้มๆจะมืดก็ไม่มืดจะดึกก็ไม่ดึกอะค่ะ
อา อา ครับ
หนูก็เลยคิดว่าโอเคมันมืดแล้วล่ะหนูต้องเอาที่นี่แล้วล่ะเพราะให้หนูไปที่อื่นหนูก็คงจะไปหาไม่ทัน
ครับ
หนูก็เลยดึงกระเป๋าลากของหนูใบเดียวอะค่ะป๋าดึงลงไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปยืนรอพักหนึ่งไปกดรอมันก็ไม่มีใครอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ
ครับ อา
ลักษณะเคาน์เตอร์คือเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็มีที่นั่งไรรอค่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งจะมีคุณป้าแก่ๆคนนึงเดินมาหลังจากเหมือนหลังบ้านนะคะ
ครับ
เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ถามว่ามาพักกี่คน
อืม
หนูก็เลยบอกหนูมาคนเดียว เขาก็พูดแค่ว่ามัดจำหกร้อยค่าห้องหกร้อย
ครับ
แล้วหนูก็เลยจ่ายให้เขาไปแล้วเขาก็โยนกุญแจให้
โยน
แล้วเขาใช่ค่ะเหมือนโยนเหมือนโยนบนโต๊ะอะค่ะ
อา ๆ
โยนลงมาแก๊กหนูก็หนูก็มองหนูก็เหมือนกับอึ้งอยู่ว่าเขาไม่ถามอะไรเราเลยเหรอว่าอยากได้อาหารเช้าไหมหรือไปถูกหรือเปล่าห้อง
อา
หนูก็เขาแล้วเขาก็เดินเข้าไปในข้างหลังบ้านเลยค่ะ
ครับ
หนูก็เลยงงหนูก็เออไม่เป็นไรเพราะมันจะมืดละหนูก็เลยเดินขึ้นไปแต่ต้องอธิบายโรงแรมก่อนว่ามันจะเป็นถ้าหลังจากเคาน์เตอร์ไปแล้วอ่ะมันจะเป็นทางทะลุออกไปข้างหลังอะค่ะป่า
ครับ
แล้วมันจะมีบันไดขึ้นไปเป็นบันไดตัว L
อืม
แล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปถึงห้องแต่ทีเนี้ยห้องอ่ะหนูได้ชั้นสอง
ครับ
ลักษณะคือชั้นล่างที่เป็นปูนเหมือนเขาเหมือนเขาแบบก่อเป็นปูนสูงขึ้นมาเฉยๆไม่มีห้องอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ชั้นบนเป็นห้องเป็นลักษณะเป็นห้องปูนข้างแล้วก็แล้วก็ฉาบด้วยไม้เป็นระเบียงไม้อะค่ะเป็นเป็นเหมือนตึกชั้นเดียวอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้มันก็จะมีระเบียงยาวขึ้นไปแต่ทีเนี้ยหนูอะได้ห้องสองศูนย์หนึ่ง
ครับ
แต่ความที่ว่าเราเราไม่รู้ว่าห้องอะไรมันอยู่ตรงไหนอะค่ะป่าหนูก็เลยเดินแล้วเผอิญว่าห้องแรกถ้าซ้ายมือห้องแรกอะมันจะเป็นสองศูนย์แต่เลขข้างหลังมันหาย
อา ๆ ครับ
หนูก็เลยว่ามันน่าจะไม่ใช่ห้องหนูแหละหนูก็เลยเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะไปจนสุดสุดทางเดินแล้วหนูก็เลยไปมองห้องแรกมันก็กลายเป็นสองศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่าอ๋อแสดงว่าห้องแรกอะมันเป็นสองศูนย์หนึ่ง
ที่ตัวเลขหลุดอะนะ
ใช่ค่ะ
อา
หนูก็เลยเดินลากกระเป๋ากลับมาแล้วหนูก็เลยเอากุญแจที่เป็นกุญแจแบบเสียบธรรมดาแถวบ้านนอกอะค่ะ
ครับ
เสียบเข้าไปแล้วมันก็จะมีเป็นแผ่นก๊าซเอาไว้เสียบไฟในห้อง
อา
แต่ต้องอธิบายห้องก่อนนะคะป๋าว่าพอเดินเข้าไปมันเป็นประตูไม้ค่ะ
ครับ
พอเดินเข้าไปปุ๊บซ้ายมืออ่ะมันจะเป็นห้องไปขวามือมันจะเป็นห้องน้ำค่ะ
ครับ
แล้วซ้ายมือจะเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าๆอันใหญ่ๆเป็นไม้
ครับ ครับ
แต่ก็จะเหลือช่องว่างข้างบนไว้อะค่ะคือช่องมันจะไม่เต็มเอาไว้เหมือนเอาไว้ของบนหลังตู้ได้อะค่ะ
ครับ อา ๆ
ถัดถัดมาก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้สำหรับวางแก้วมีตู้เย็นเล็กๆอยู่ข้างล่างมีชั้นวางทีวีมีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเตียงก็จะคือจะถัดจากห้องน้ำทางขวามือเป็นเตียงหกฟุต
ครับ
ค่ะหัวเตียงก็จะมีรูปทางทางเหนือเขาอะค่ะติดอยู่ตามป่าปลายเลยค่ะ
อืม ครับ
แต่ที่น่าแปลกใจคือเข้าไปปุ๊บจะเห็นว่าผ้าม่านเขาเปิดทิ้งไว้
ผ้าม่านที่ออกไปทางฝั่งตรงข้ามประตูระเบียงอา
ระเบียง ระเบียงหลังบ้านใช่ค่ะเขาเปิดทิ้งไว้อ้าไว้ล่าซ่าเลยหนูก็เลยคิดว่าแม่บ้านน่าจะทำความสะอาดแหละหนูไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
หนูก็เลยกระเป๋าวางแล้วก็จัดแจงเสื้อผ้าใส่ตู้เอาของไว้ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินไปดูระเบียงแป๊บหนึ่งแต่ภายข้างหลังระเบียงอะค่ะมันจะเป็นป่า
ครับ
เป็นเหมือนป่าไผ่ป่าต้นไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วข้างๆบริเวณป่าก็จะเป็นบ้านคน
ครับ
บ้านชาวบ้านนะคะติดติดกันเป็นหลังๆแล้วมันจะมืดหนูก็เลยปิดผ้าม่านล็อกห้อง
ครับ
แล้วทีนี้เผอิญว่าพ่อก็เลยโทรมาว่าเออรีบไปหาซื้อกับข้าวมากินนะเพราะว่าตัวเองไปคนเดียว
อา
ไม่ใช่ไม่รู้ทาง หนูก็รีบตั้ง จี พี เอส นี่แหละค่ะป่าไปซื้อกับข้าวไปซื้ออะไรปกติแล้วหนูก็กลับเข้ามาแล้วก็มากินบนห้อง
ครับ
อันนี้ก็คือดำเนินกิจกรรมตามปกติค่ะป่า
ครับ
ทำไปเรื่อยๆ พอถึงประมาณที่ประมาณสักห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งค่ะ
<clears throat>
หนูก็คุยกับลูกค้าที่เป็นน้องสนิทกันเรื่องสบู่
ครับ
แต่หนูก็ใช้วิธีการนอนคว่ำบนเตียงแล้วหันหน้าไปทางหัวเตียงอะค่ะ
ครับ
เหมือนหันเหมือนหันเท้าไปทางทีวีหันทางตู้อะค่ะ
ครับ
หนูก็นอนคว่ำแล้วหนูก็คุยธุระกันสักพักหนึ่งหนูได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะไรสักอย่างนะคะป๋า ตุบ
อืม
ตุบตุบสามครั้ง
ในห้องเหรอ?
ใช่ค่ะแต่หนูแต่หนูไม่ตอนนั้นหนูไม่แน่ใจว่ามันทุบในห้องหนูหรือเปล่า
ครับ ๆ
หนูก็เลยเงียบฟังแล้วสักพักหนูก็ เออไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าหนูเห็นรถข้างล่างมันมีคันนึงไงคะตอนเข้ามาหนูก็คิดแค่ว่าเป็นห้องข้างๆหรือเปล่าเพราะคุณน่าจะขยับอะไรดัง
อา อา
หนูก็พอมันใกล้เที่ยงคืนหนูก็คุยกับน้องแล้วมันก็ได้ยินเสียงขึ้นมาอีกเป็นตึก ตึก ตึกทีนี้เสียงมันเริ่มแน่นขึ้นค่ะ
ครับ
เสียงมันเริ่มแน่นแล้วก็เริ่มใกล้เข้ามา หนูก็เลยชะเง้อเออหนูก็เลยเงียบฟังว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่เพราะว่ามันมันเริ่มถี่มันเริ่มใกล้
อืม
พอครั้งที่สามมันเที่ยงคืนพอดีค่ะป๋า มันก็ดังอีกทีนี้มันดังชัดแล้วแน่นแล้วหนักกว่าเดิม
อืม
ตึก ตึก ตึก
ครับ
หนูก็เลยบอกน้องว่าเมย์ตอนนั้นคุยกับน้องเมย์อยู่ค่ะ
ครับ
เมย์แกได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนั้นหนูยังไม่หันไปมองนะคะแต่เพราะหนูนอนคว่ำอยู่
ครับ
น้องมันก็เลยบอกว่าใช่พี่หนูก็ได้ยินเสียงเหมือนพี่ได้ยินนั่นแหละ
อืม
หนูก็เลยบอกว่าโอเคเมย์งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปดูแป๊บนึงนะว่ามันเป็นเสียงอะไรจังหวะที่หนูหันหลังนะคะป๋าเพื่อที่จะเหมือนจะลุกขึ้นจากเตียงไปดู
ครับ อืม ครับ
ภาพที่หนูเห็น ผู้หญิงผมกระเซาะกระเซิงหน้าดำ เสื้อผ้าพลุงพลัง
ครับ
นั่งอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า
โอ๊ย บนหลัง โอ๊ย ตาย
แล้วใช้แล้วใช้ส้นเท้าตัวเองอะค่ะป๋าเคาะตรงตู้เสื้อผ้าดังตึก
ส้นเท้า แกว่ง โอ
ตึก๊
ย ตายแล้วขนลุก
ตึก
<sucks teeth> โอ๊ย ขนลุก
จริงค่ะหนูทุกวันนี้หนูเล่าให้ใครฟังหนูก็ยังจะอยากจะร้องไห้
โอ้โฮ ไม่เป็นเงาไม่เป็นเลือนรางเลยเห็น
คือตอน เป็นคนเลยค่ะ
โอ๊ย
แล้วเขาก็ก้มหน้าแล้วหน้าเขาก็ดำสนิท แล้วหนูตอนนั้นหนูจำได้แค่ว่าหนูกรี๊ดแล้วหนูก็คว้าได้แค่กุญแจแล้วคว้ากระเป๋าเปล่าแล้วก็คว้ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์อะค่ะ
ฮะ
วิ่งลงตึก วิ่งวิ่งลงตึกค่ะ
ครับ
วิ่งผ่านเขากั้นใจวิ่งผ่านเขาแล้วกรีดร้องไปด้วยลงตึกแต่ตอนนั้นหนูสังเกตได้ว่า
อา
ตึกที่หนูขึ้นมาตอนแรกอ่ะมันสะอาดมาก แต่ทำไมตอนลงอ่ะมันมีหยักไย่มันมีใบไม้เต็มไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พอหนูพอหนูวิ่งไปถึงตรงข้างล่างที่เป็นเคาน์เตอร์ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะป๋า
เฮ้ย
มันมีแต่หยักไย่มันมีแต่ฝุ่นมันมีแต่อะไรที่มันแบบล้างไปหมด
เฮ้ย
หนูตอนนั้นรองเท้าหนูก็ไม่ได้ใส่ค่ะ หนูวิ่งไปจนถึงลานจอดรถที่มันใกล้แค่นั้นนะคะหนูวิ่งไป
อา
แต่หนูหนูก็เห็นว่าลานจอดรถมันมีกิ่งไม้หักเต็มไปหมดเลยค่ะมีใบไม้เต็มไปหมดเลย
อืม
หนูขึ้นรถได้ค่ะหนูกระเป๋าโยนเข้าไปในรถเอาอะไรคือหนูสติแตกตอนนั้นค่ะ
ครับ
หนูขับรถได้คือประตูข้างหน้าที่หนูเข้ามาปกติตอนแรกค่ะป่ะ
อา
มันดันปิดไปฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันเปิด
อา
แล้วลานจอดรถก็มืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่มาก่อน
อา
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูต้องไปจากที่นี่แล้วค่ะหนูต้องไปจากที่นี่ให้ได้
ครับ
หนูก็เลยสติแตก ขับรถไปหาที่ที่มันมีไฟค่ะตอนนั้นคิดอย่างเดียว
ครับ
ว่าฉันต้องไปที่ที่มันมีไฟต้องไปอยู่คนที่เยอะๆหนูก็ขับหลงทีนี้ขับหลงเลยค่ะไปไหนต่อไหนไม่รู้มือถือ จี พี เอส อะไรไม่สนใจแล้วค่ะกระจงกระจายไปหมด
อา
ตอนนั้นมันประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนครึ่งอะค่ะ
ครับ
หนูได้สติหนูเห็นปั๊มน้ำมันปั๊มนึงมันเปิดอยู่แล้วมันมีเซเว่น
อืม
หนูก็เลยไปนั่งตรงนั้นสงบสติอารมณ์ตัวเอง
อืม
แล้วก็กระเซาะกระเซิงอะค่ะป๋าถือเงินลงไปได้ประมาณสามสิบบาทไปซื้อเอ็มร้อยค่ะ เพื่อมานั่งกรอกตัวเองในรถ แล้วคิดอยู่อย่างเดียวว่าโทษนะคะป๋า
อา
กูกูต้องกลับบ้านให้ได้ กูต้องกลับบ้าน คือตอนนั้นคิดแค่นี้ค่ะ
ครับ
ว่าต้องกลับบ้านต้องขับรถกลับบ้านตอนนี้เลยต้องกลับไปหาแม่
ครับ
ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้ไม่อยู่แล้วคิดได้แค่นี้ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งหนูไม่รอค่ะตอนนั้นหนูไม่พูดพร่ำทำเพลงหนูออกรถเลยค่ะ
อืม
หนูขับตั้งแต่จังหวัดเนี้ยค่ะไปบ้านหนูที่จังหวัดใกล้เคียงหนูใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะแต่แต่ระหว่างทางที่หนูขับอะป่าใช่ไหมคะว่า
ครับ
ทุกคันที่เป็นรถสวนทางมากับหนูคนละเลนนะคะ
อา
เขาตีไฟสูงใส่หนูและบีบแตรใส่หนูทุกคัน
คือส่งสัญญาณบางอย่างให้เรา
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อไม่ว่าจะเป็นกระบะไม่ว่าจะเป็นเก๋ง ทุกคันตีไฟสูงใส่เป็นระยะระยะแล้วก็บีบแตรใส่ ที่เขาที่หนูผ่านเขา
อืม
มันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งหนูลืมไว้บนหลังคาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งหนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้ลืมอะไรเพราะหนูโยนใส่รถไปหมดแล้ว
ครับ
หนูก็กั้นใจค่ะกั้นใจขับไปจนถึงบ้านหนู
อืม
พอถึงที่บ้านหนูก็เลยโทรหาแฟนเพราะเพราะตอนนั้นนะแฟนหนูสว่างพอดีที่ออสเตรเลียค่ะมันเจ็ดโมงพอดี
ครับ
แล้วหนูก็เลยบอกแฟนว่าเธอฉันเจอผี เจอผีเป็นตัวเลย
เออ
แล้วหนูก็เรียกพ่อกับแม่ซึ่งตอนนั้นมันตีห้าค่ะป่ะมันตีห้าเขาไม่ตื่นอยู่แล้ว
เออ
หนูก็เลยกั้นใจว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะมันมันยังมืดอยู่ หนูก็เลยกั้นใจขับรถเข้าไปในเมืองซึ่งมันอยู่ในตัวเมืองมันจะห่างบ้านหนูสิบกว่ากิโลค่ะป่ะ
ครับ
หนูก็เลยกั้นใจขับไปแล้วหนูก็ไปหาที่สว่างคือมันต้องเป็นศาลนะคะมันเป็นศาลคนจีนนะคะที่บ้านหนู
ครับๆ
อันใหญ่ๆแล้วมันจะมีแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกอยู่ข้างๆตอนนั้นหนูนั่งกระเซาะกระเซิงคือนั่งแบบผมหนูนี่คือเหมือนไฟฟ้าช็อตนะคะ
ครับ อา ครับ
มันมันมันพองเต็มหัวไปหมดเลย แล้วหนูก็เลยคว้าเงินไปได้หนูเห็นพระมาสองรูปหนูก็เลยคว้าเงินไปซื้อปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้
ครับ ครับ
หนูบอกหนูบอกป้าว่าป้าคะหนูขอสองชุดหนูจะใส่บาตร
ครับ
พอหนูจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บป้าเขาถามหนูว่าแล้วเพื่อนข้างหลังอะไม่เอาด้วยหรอ
โอ๊ย เห็นคนเดินตามคุณมิลงมาเหรอ?
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาถามหนูว่าเพื่อนข้างหลังอะไม่เอาด้วยหรอ
ครับ
ซึ่งหนูก็เหวอค่ะตอนนั้นหนูเหวอมากหนูทำอะไรไม่ถูกแล้วหนูก็ไม่รู้จะไปบอกเขายังไงว่าหนูมาคนเดียว
ครับ
หนูก็ได้แต่ใส่บาตรค่ะใส่บาตรทั้งน้ำตา แล้วก็ฟังพระสวดจนจบพอ ค่ะแล้วหนูก็กั้นพอมันสว่างหนูก็กั้นใจขับไปหาแม่ที่บ้าน
เออ
แม่เขาบอกว่าเขาได้ยินเหมือนคนเรียกหน้าบ้านตอนตีห้า แต่เขาก็คิดว่าหนูอะอยู่จังหวัดนั้นนะไปนอนจังหวัดนั้นอยู่
เออ
ไม่ใช่แน่นอนเพราะหนูบอกหนูจะกลับอีกวันนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเสียงหนูเขาก็เลยไม่ลุกมาเปิดประตูให้
อืม ๆ
หนูก็เลยเล่าให้เขาฟังแล้วตอนนั้นหนูจับไข้หัวโกนค่ะ
ครับ
หัวหนูตั้งฟูไปหมดเลยแล้วแม่จนต้องแม่ต้องพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดนะคะ
ครับ
ให้พระขอเคาะหัวให้แล้วก็รดน้ำมนต์ให้หนูเป็นไข้อยู่สามวันค่ะป๋า
ครับ
ค่ะเรื่องก็มีแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวนะมิ คุณทิ้งของบางส่วน เสื้อพ่งเสื้อผ้าคุณทิ้งไปเลยถูกเปล่า?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
หนูไม่ได้ไม่ได้หยิบอะไรมาสักอย่างเลยค่ะได้แต่กระเป๋าใบเปล่าๆแล้วก็
อืม
กุญแจรถแล้วก็กระเป๋าเงินโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ กุญแจรถ เออ
เพราะมันกองอยู่ที่เดียวกันค่ะกุญแจรถกับกระเป๋า มันกองอยู่ที่เดียวกันมันอยู่มันอยู่ที่เดียวกันหนูคว้าได้แค่นั้นหนูก็วิ่งมาได้แค่นั้นค่ะ
แล้วภายหลังคุณมิ ไปตามหาไหมว่าฉันไปเจออะไรที่นั่น ที่นั่นมันคืออะไร
หนูไม่ไม่ไม่กล้าตามค่ะป๋าเพราะหนูหนูรู้สึกว่าหนูแบบ หนูต้องเจอแน่ๆแล้วค่ะมันต้องมันต้องใช่แล้วเพราะมันไม่ใช่แม่บ้านแน่นอน <laughs> มันมันยามวิกาลแล้วมันไม่น่าจะมีใครมาอยู่ในห้องหนูหรือเปล่าอะค่ะ แต่หนูก็ได้ก็ได้ถามเพื่อนนะคะที่เป็นคนจังหวัดนั้นนะคะ
ฮะ
เขาก็บอกว่ามันมันร้างมานานแล้ว มันไม่มีใครอยู่มานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาปิดไปเพราะอะไร
ฮะ
แต่หนูก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าหนูไปเจออะไรมาค่ะเพราะหนูกลัวเพื่อนกลัว
อ๋อ มิ คุณมิ
ค่ะ
ถ้าฟังอย่างนี้ แปลว่า คุณยายที่มาโยนกุญแจให้คุณมิ เป็นคุณยายคนเดียวกับที่นั่งแกว่งเท้า ส้นเท้ากระแทกตู้เสื้อผ้าเหรอ?
หนูไม่มั่นใจว่าคนเดียวกันไหมค่ะป่าเพราะว่าคุณยายอ่ะหนูมองเห็นเขาไม่ชัด แต่เขามีคือเหมือนเป็นคนปกติเลยค่ะ คือเขาเป็นคนเลยค่ะมามาเอากุญแจให้คือเขาเป็นคนเลย
อืม
แต่ที่หนูเห็นคือที่หนูเห็นบนหลังตู้เสื้อผ้ามันไม่ใช่คนค่ะป่า หัวเขากระเซิงเหมือนคนไม่เคยหวีผมมาเป็นหลายชาติแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่คุณ
แล้วก็
อา
ค่ะ
เชิญคุณมิก่อน
ค่ะแล้วก็หน้าเขาหน้าเขาดำดำเหมือนคนทา อะไรสักอย่างที่มันดำๆอะค่ะป๋า
ครับ
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าเขาขาดลุ่งลิ่งแล้วเท้าเขาก็ดำเหมือนคนลุยขี้โคลนมาค่ะ
อืม ๆ
แต่สำคัญคือเขาเอาส้นเท้าเขาอะค่ะเคาะตู้เสื้อผ้าค่ะ เคาะเหมือนเขาแกว่งขาอยู่อะค่ะ
อะฮะ เอ่อ เพื่อน ๆ หลายคนอาจจะ เมื่อกี้ป๋าเห็นข้อความเขาบอกว่า เพิ่งเคยเห็นป๋าตกใจ ที่ป๋าตกใจเพราะอะไร เพราะคุณมิ คือไอ้ห้อง
ค่ะ
ตอนที่ช่วงที่คุณมิอธิบายห้องอะ ลักษณะของห้องอะ แม่งคือห้องแบบมาตรฐานเลยอะ
ใช่ค่ะ
คือมันมาตรฐานเลย ก็เลยนึกภาพออก ซึ่งส่วนใหญ่ห้องอะ มันไม่มีอะไรสลับซับซ้อน พื้นฐานมันจะเป็นแบบนี้ เปิดประตูเข้าไป
ค่ะ
ประตูอยู่ขวา อ่ะ ห้องน้ำอยู่ขวา ซ้ายเป็นตู้ built-in ยาวๆ
ค่ะ
ต่อด้วยที่วาง
ใช่ค่ะ
แก้วน้ำ ข้างล่างเจาะเป็นตู้เย็นเล็ก ถัดไปชั้นวางทีวี
ค่ะ
โต๊ะเครื่องแป้ง ขวามือฝั่งตรงข้ามเป็นที่นอน นี่คือ step พื้นฐานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พอคุณมิเล่า บอกว่าได้ยินนอนคว่ำ คุยโทรศัพท์เปิด speakerphone นะสมมุตินะ คุยคุยไปเรื่องงานโทรหาคนนั้นคุยคนนี้เก็บตกงานแหละก่อนก่อนเข้านอน
ใช่ค่ะ
แล้วมันได้ยินเสียง
ค่ะ
ตึก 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 ป๋าก็นึกว่าเสียงอะไรวะนึกอยู่ในใจอ่ะ แต่พอคุณมิบอกว่าคุณมิ
ค่ะ
เอี้ยวตัวพลิกตะแคงหันมา แงะขวาเดาว่าแงะขวาตามองไป จุดแรกมันคือตู้อยู่แล้วถ้าแงะขวามานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเห็นภาพนี้ชัดๆยืนแกว่งขาส้นเท้ากระแทกฝาตู้อ่ะดังปักปักโอ้โห
เขานั่งค่ะป๋าเขานั่งบนหลังตู้เลยค่ะ
ใจนั่งห้อยเท้าลงมานะ
ค่ะ
โอ้ คือทิ้งทั้งหมด ทิ้งทั้งหมดเลย มิป๋าถามนิดนึงตอนที่คุณยายคุณป้าเนี่ยเอากุญแจให้เนี่ย เขาเขา
ค่ะ
กึ่งโยนกึ่งวางบนเก้าอี้บนโต๊ะให้คุณมิเนี่ยแล้วเขาเดินไปทางไหนเดินไปข้างหลัง
เขาเดินเข้าไปข้างหลังมันมีห้องอะค่ะมันเป็นห้องเหมือนห้องกระจกอยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งอะค่ะ แล้วตรงห้องกระจกนั้นก็มืดตื้อเลยค่ะตอนที่เขาเดินออกมา
แล้วคุณ อ่า แล้วคุณมิก็เดินขึ้นบันไดรูปตัว แอล ไปห้องพัก
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้น ออกไปซื้อข้าวปลาอาหารทุกอย่างยังเป็นปกติถูกไหมคุณมิยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
แต่พอเห็นป้ารอบสุดท้ายวิ่งกลับลงมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่ค่ะมันเหมือนในหนังอะค่ะป่ามันเหมือนในหนังแบบเหมือนเราอยู่อีกโลกหนึ่งอะค่ะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าตอนที่หนูมาคือมันสองรอบนะคะ มันตั้ง จี พี เอส มาสองรอบ
อืม
แล้วปกติรอบแรกคือเราเข้าพักรอบที่สองคือเราไปซื้อข้าว มันไม่มีทางที่จะแบบเปลี่ยนไปได้เร็วขนาดเนี้ยค่ะต่อให้จะมีพายุฝนลมขนาดไหนมันก็มันไม่เป็นหยักไย่อะค่ะ
ฮะ โอ้โหนี่มันน่ากลัวตรงนี้ไงแบบแล้วเราเป็นคนเดียวรถคันนั้นวิ่งลงมาสังเกตไหมไม่สังเกต
หนูไม่หนูไม่ได้สังเกตว่ารถออกไปตอนไหนด้วยค่ะหนูเห็นแค่ว่าเขาจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของรถหนูแล้วหนูก็เทียบเข้าท่าคือเทียบช่องอะค่ะ
อ่าซึ่งเอาความเป็นจริงอ่ะ
แล้วหนูก็ลากกระเป๋า
คุณมิวิ่งกลับลงมายังไงก็ต้องเห็นเพราะต้องวิ่งผ่านรถเขาถูกป่ะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่เห็น
ซึ่งซึ่งหนูว่าก็ยังคิดเลยว่าจังหวะที่เคาะดังๆคือเป็นห้องเขา
แล้วประตูปิด อืม
หนูไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นนะคะหนูคิดแค่ว่าเขาทำเสียงดัง
อ่า อ๋อ โอ้ คุณมิคุณตอนนี้นะตอนนี้นะ
ค่ะ
คุณมิมีโทรศัพท์กี่เครื่องเนี่ย
มีเครื่องเดียวค่ะ
ที่ถามไม่ใช่อะไรหรอกคุณผู้ฟัง อยากให้คุณมิ ถ้ามีสองเครื่องนะอยากให้คุณมิใช้อีกเครื่องหนึ่ง เปิดค้น จี พี เอส ในแมปว่าโรงแรมนี้ยังอยู่ยังขึ้นอยู่หรือเปล่า
<chuckles> หนูไม่กล้าค่ะป่า หนูกลัวค่ะ
คุณมิจำชื่อโรงแรมได้ใช่ไหม
หนูจำแค่ข้างหลังได้ว่ามันชื่ออะไรรีสอร์ทรีสอร์ทสักอย่างอะค่ะ อะไรรีสอร์ทสักอย่างคือว่าถ้าแถวทางภาคเหนือมันจะลงท้ายด้วยรีสอร์ทค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
และมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
นะ
หนูหนูก็ไม่กล้าว่าหนูถ้าหนูพูดไปมันจะทำให้เขาแบบเสียหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวแย่ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแย่
ใช่ค่ะ
เออ พี่รถ เดี๋ยวพี่รถลอง search ให้ป๋าดูหน่อยนะ มีข้อมูลแจ้งเข้ามาบอกว่า ปัจจุบันโรงแรมนี้ก็ร้างนะครับป๋า ใช่ ก็เลยอยากรู้ว่า เหมือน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 ที่คุณมิอ่ะคุณมิบอกว่า ไม่ไม่อยากไปค้น ไม่อยากเล่าให้เพื่อนฟัง เนี่ย
ค่ะ
ถ้าบังเอิญบังเอิญแล้วจังหวัดนี้ดูเหมือนปัจจุบันโปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ โอเคเลยนะ
เป็นจังหวัดค่อนข้างมีชื่อเรื่องเรื่องท่องเที่ยวด้วยค่ะป๋า
เรื่องธรรมชาติเรื่องอะไรอย่างนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
นะ คือเราเราไม่กำหนดเฉพาะเจาะจงลงไปว่าโรงแรมเนี่ยมันชื่ออะไรหรือว่าโรงแรมอยู่ที่ไหนนะ ไม่ไม่จำหนดเฉพาะเจาะจงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ที่น่าน ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เพราะหนูเป็นคนแพร่ค่ะ บ้านหนูก็จะขับไปแค่ชั่วโมงกว่าก็จะถึงน่านค่ะ
เอ่ออยู่ไหนร้องกวางเหรอฮะคุณมิ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อ๋ออำเภอเมืองอ๋อสงกรานต์นี้กลับบ้านหรือเปล่าคุณมิ
กลับค่ะกลับไปรับลูกกลับมาที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อไม่ไปสงกรานต์ไม่คนแป้ไม่แห่ระเบิดเนาะ
<laughs> ไม่แห่ค่ะ
อือฮึแม่ผมว่าคนแพร่คุณมิอืม
อ๋อเหรอคะคนคนจังหวัดอะไรคะป๋า
ครับ คนจังหวัดแพร่ไงคะ
อ๋อเออคนคนคนอำเภออะไรคะป๋า
คน
ขอโทษทีค่ะ
คนเด่นใจค่ะ
อ๋อเด่นชัยค่ะ
เด่นชายอยู่แถวแถวบ้านห้วยไร่
ค่ะ
แกข้ามไปอุตรดิตถ์ละอืม
อืม
นะอ่ะ
แสดงว่าป๋าเป็นลูกเสี้ยวนะคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งแม่เป็นแม่เป็นคนเหนือ
ค่ะ
อ่าพ่อเป็นเซาเซาซีแม่ไปเรื่อยเลยจนจนไปกัน
<chuckles>
<laughs> โอเคคุณมิน่ากลัวเชียวแต่เสียดายเนาะ
ค่ะ
เสียดายคือแอบเป็นความเสียดายส่วนตัวที่ไปที่เจือด้วยความเห็นแก่ตัวอยากให้คุณมิตามหาให้หน่อยว่าปัจจุบันเนี้ยเขาเป็นยังไงเขายังอยู่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวต้องลองถามเพื่อนดูค่ะว่ายังอยู่หรือเปล่า
อืม อืมอืมอยากรู้เพราะว่าอย่างน้อยเผื่อเพื่อนไปเที่ยวจะได้ไม่
เพราะว่า ค่ะ
search แล้วไปขึ้นโรงแรมนี้จะได้แบบถูกไหม
<laughs>
เออ
เพราะทุกวันนี้หนูก็ยังสงสัยเลยนะคะว่าเขาจะมาให้หนูเห็นเพื่ออะไร
เขามาให้คุณมิเห็นเพื่ออะไรอ่ะป๋าอาจจะเดาไม่ได้คุณมิขอบคุณมากยังไงถ้าเกิด
<chuckles> ค่ะ
ได้เรื่องคืบหน้าอัปเดตให้ทีมงานแอดมินทราบนิดหนึ่งนะอยากรู้อยากรู้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ
ค่ะสวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับ
เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก